สวัสดีครับแฟนๆ Overhorn Sound Bangkapi ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมครับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับสำหรับรถครับนี่เลยครับ Honda City ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีการอัปเกรดและติดตั้งชุดระบบเครื่องเสียงใหม่นะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นครับโดยทาง Overhorn Sound นะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบแบรนด์เนมชั้นนำนะครับที่สามารถตอบโจทย์การฟังไลฟ์สไตล์ของพี่เจ้าของรถนะครับเดี๋ยวในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำไอเทมนะครับสำหรับรถ Honda City กันครับเริ่มต้นครับคันนี้ครับมีการอัปเกรดและติดตั้งครับชุดลำโพงใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะได้คุณภาพเสียงนะครับที่ถ่ายทอดออกมาได้จากชุดลำโพงใหม่ของเรานั่นเองครับในวันนี้ครับมีการติดตั้งครับชุดลำโพงทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยครับนี่เลยครับชุดลำโพง JBL ครับ เป็นลำโพงนะครับที่สามารถที่จะให้นะครับในเรื่องของการฟังที่สนุกนะครับ ในส่วนของนี่เลยครับคู่หน้าครับเราใช้นะครับเป็นลำโพงแบบแยกชิ้นสองทางครับที่มีการแยกกันระหว่าง tweeter นะครับและวูฟเฟอร์แบบนี้เลยครับและยังมาพร้อมกับตัว Passive Crossover นะครับในการแบ่งสัญญาณเสียงให้ชัดเจนครับและสำหรับคู่หลังนะครับก็จะเป็นลำโพงแบบสองทางรวมชิ้นครับสำหรับการติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถทั้งหมดนะครับ รวมชิ้นนะครับจะมี tweeter ในตัวแบบนี้เลยครับสำหรับการฟังชุดลำโพงหลังครับและนี่เลยครับการฟังที่สนุกนะครับต้องมาพร้อมกับพลังเสียงเบสนะครับที่ฟังแล้วสนุกสนานมันนะครับนี่เลยครับ Active Subwoofer นะครับขนาด สิบเอ็ด นิ้วครับเป็นซับในหลุมยางอะไหล่นะครับที่เราจะมีการนำไปติดตั้งในหลุมยางอะไหล่เดิมของตัวรถนะครับที่เป็นรถแบบสี่ประตูนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งนะครับในหลุมยางอะไหล่นะครับเพื่อเป็นการสร้างพลังเสียงเบสขึ้นมานะครับสามารถที่จะวางสิ่งของต่างๆนะครับได้สะดวกเหมือนเดิมครับเดี๋ยวการติดตั้งทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับประตูบานที่สองนะครับ นั่นก็คือประตูหลังนั่นเองครับเรามีการอัปเกรดชุดลำโพงครับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับ เป็นชุดลำโพงนะครับอยู่ที่ไซส์หกนิ้วครึ่งนะครับสำหรับตัว JBL Coaxial นะครับสามารถที่จะติดตั้งเข้ากับช่องเดิมของรถ Honda City คันนี้ได้นะครับ และนี่เลยครับเรายังมาพร้อมกับการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงนะครับ เพื่อเป็นการนะครับทำให้ตัวประตูหลังนะครับมีลักษณะเป็นเหมือนตู้ลำโพงนะครับลดลมรั่วออกจากตัวประตูนั่นเองครับและช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยนะครับ ในส่วนของการติดตั้งนะครับเราจะใช้เป็นการติดตั้งตรงรุ่นนะครับสำหรับรถ Honda City แบบนี้ครับก็จะดูออกมาเรียบร้อยสวยงามเลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะมีการประกอบแผงประตูกลับเข้าไปแล้วครับ และนี่เลยครับคือการติดตั้งชุดลำโพงของประตูหน้านะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าแผ่นทางด้านหลังสีเงินตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ซับเสียงนะครับเรามีการติดตั้งเข้าไปครับ ให้ครอบคลุมครับกับแผงประตูรถเพื่อเป็นการลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ แบบนี้เลยครับการติดตั้งที่เป็นมาตรฐานของทาง Overhorn Sound นะครับเราก็จะมีการรีดนะครับเพื่อให้แผ่นตัวนี้ครับ แนบสนิทกับตัวโครงสร้างแบบนี้เลยครับ ลำโพงวูฟเฟอร์นะครับจะอยู่ที่ไซส์หกนิ้วครึ่งนะครับสามารถติดตั้งกับไซส์รถ Honda City คันนี้ได้พอดีเลยครับ นี่เลยครับเป็นลำโพงนะครับแบบสองโอห์มนะครับที่สามารถใช้เครื่องเล่นนะครับเป็นตัวขับได้ด้วยนะครับ และยังมาพร้อมกับตัว Passive Crossover ครับที่สามารถนะครับสามารถปรับในเรื่องของความดังของตัวชุดลำโพง Tweeter ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมีการติดตั้งตัวลำโพง Tweeter เข้าไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ซับวูฟเฟอร์ในหลุมยางอะไหล่คันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าในหลุมยางของเขาเนี่ยนะครับมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเข้าไปครับ นั่นก็คือแผ่นซับเสียงสีเงินขนาดใหญ่นะครับจากแบรนด์ Copper ครับ เขามีความหนานะครับที่มากเพียงพอครับสำหรับการ ลดการสั่นกระพือของตัวโลหะบริเวณพื้นนะครับ และยังช่วยลดเสียงรบกวนนะครับจากพื้นถนนที่จะขึ้นมาบนห้องโดยสารของเราได้ด้วยครับ และส่วนที่สองครับเมื่อพลังเสียงเบสถูกติดตั้งแบบนี้เข้าไปนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าหน้าลำโพงนะครับเขาจะอยู่ที่บริเวณด้านใต้ของตัวซับยางอะไหล่ครับ เพราะฉะนั้นพลังเสียงเบสก็จะอัดลงไปที่พื้นนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่แข็งแรงครับจะช่วยให้เราได้ยินเสียงเบสที่มีความชัดเจนและหนักแน่นมากยิ่งขึ้นครับ ในการติดตั้งซับนะครับเรามีการยึดเพื่อให้เกิดความแน่นหนานะครับโดยใช้จุดยึดล็อกจุดตรงกลางของเขาแบบนี้เลยครับ และยังติดตั้งครับในส่วนของการ wiring ระบบสายเข้ามาทางด้านข้างครับ connect เข้าไปครับ เพียงแค่เราต้องการที่จะเปลี่ยนตัวยางอะไหล่นะครับก็ไม่ยากนะครับขันตัวกลางตัวนี้ออกนะครับหลังจากนั้นก็ทำการสลับ ยางอะไหล่ได้เลยนะครับ เสร็จสมบูรณ์ครับสำหรับการอัปเกรดพลังเสียงเบสครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรด system แบบนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาที่ทางร้าน Overhorn Sound Bangkapi ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ